สวนนงนุชพัทยาร่วมกับวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก จัดอบรมกินอาหารสมุนไพรอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรค ที่สวนนงนุชพัทยานายกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา ร่วมกับพระมหาขวัญชัย อคฺคชโยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์จัดอบรมหัวข้อกินอาหารสมุนไพรอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรครุ่นที่ 4 โดยมีพนักงานสวนนงนุชพัทยาตลอดจนประชาชนทั่วไปที่ชื่นชมสมุนไพรและเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทยเข้าร่วมอบรมอย่างพร้อมเพรียง พระมหาขวัญชัย อคฺคชโยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์ได้กล่าวว่าสำหรับการจัดอบรมกินอาหารสมุนไพรอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรคในครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักในเรื่องของการรับประทานอาหารให้เกิดประโยชน์ปลอดภัยปลอดโรคด้วยสมุนไพรที่มีอยู่เดิมมาต่อยอดในการนำมาประกอบอาหาร โดยจะเห็นได้จากในสมัยอดีตคนไทยไม่ค่อยเป็นโรคซึ่งเป็นผลมาจากการรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของสมุนไพรเป็นยารักษาโรคเช่นเมนูผัดกระเพราที่จะช่วยในเรื่องของไขมันเกาะตับขับลมในลำไส้เมนูผัดขิงช่วยในเรื่องของลดอาการไข้ขับลมเมนูแกงป่าช่วยในการหมุนเวียนเลือดลมเมนูผัดผักบุ้งช่วยในเรื่องของบำรุงสายตาเมนูส้มตำ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเมนูเครื่องดื่มน้ำมะพร้าวช่วยบำรุงหัวใจและเมนูขิงน้ำผึ้งช่วยในเรื่องเจ็บคอขับลมหรือคลื่นไส้ สำหรับการอบรมในครั้งนี้เพื่อต้องการให้ผู้เข้าร่วมได้ตระหนักรู้ในเรื่องของคุณประโยชน์ของพืชสมุนไพรไทยที่สามารถนำมาปรุงอาหารให้มีรสชาติและคุณค่าที่ดีต่อสุขภาพโดยเน้นการรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของพืชสมุนไพรไทยแทนยาอีกทั้งเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเรื่องของการนำสมุนไพรไทยไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองและครอบครัวโดยเน้นถึงวิธีการปรุงอาหารอย่างหลากหลายเมนูให้ถูกต้องด้วยสมุนไพรไทยเพื่อให้เกิดประโยชน์และคุณค่าสูงสุดรวมถึงการเพิ่มรสชาติและประโยชน์ของอาหารไทยชนิดต่างๆด้วยการเติมสมุนไพรไทยเข้าไปให้เหมาะสมโดยกำหนดจัดงานอบรมระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยการจัดอบรมในครั้งนี้ได้ดำเนินการปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยและสุขอนามัยตามมาตรฐาน SHA บวกหรือ SHA Plus และ Safe Travels ที่ได้รับการรับรองจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ด้านนายกัมพล ตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้กล่าวว่าสวนนงนุชมีความพร้อมในเรื่องของสมุนไพรไทยจึงได้ร่วมกับวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกในการอบรมให้ประชาชนได้รู้ถึงประโยชน์ของสมุนไพรที่มีอยู่ใกล้ตัวว่ามีประโยชน์ทางโภชนาการสูงและยังสามารถเป็นยารักษาโรคที่ดีเพียงแต่ที่ผ่านมาคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ถึงประโยชน์ของการนำมาปรุงเป็นอาหารอย่างถูกต้องขณะที่นานาประเทศได้ใช้สมุนไพรไทยไปทำยารักษาโรคดังนั้นเราจึงควรทราบผลดีจากสมุนไพรไทย
กำพลท่านสัจจา วัตถุประสงค์และก็ความเป็นไปมาในการจัดโครงการเกี่ยวกับ กินอยู่อย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรคในครั้งนี้ ก็เพื่อจะให้คนไทยเราเนี่ย ตระหนัก และให้ความสำคัญในการ กิน สมุนไพรเป็นอาหารอาหารเป็น ยาในครัว เพื่อลดเจ็บลดป่วย คือปกติ ทุกท่านเนี่ยก็กิน อาหารที่อยู่ในครัวเรือน อยู่แล้ว แล้วก็ รู้ถึง โทษภัยว่าถ้ากินแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น คุณโยมกำพลและก็ทาง อาตมาก็ได้ มีเจตนาในการ ต่อยอดจากองค์ความรู้เดิม ของท่านทั้งหลายเพื่อจะให้เข้าใจ ว่าการนำสมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือน หรือของที่อยู่ใกล้ตัว ต่อยอดจากของเดิม เราเคยกินผัดกะเพราไก่ และกินอย่างไร จากองค์ความรู้เดิมให้มันได้ 100% เพื่อจะบรรเทาโรคลดเจ็บลดป่วย ในครัวเรือน เช่น ถ้ากินกะเพราไก่แล้วมีผลยังไงเช่นตับดีหรือไม่ ปอดดีหรือไม่ลดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยวิธีการกินเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการแนะนำว่ากินอย่างไร นี่คือเป็นปัญหาที่ ให้ท่านทั้งหลายได้ขบคิดว่าการกินอยู่ปัจจุบันนี้มันเป็นสาเหตุของการเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งคนโบราณเนี่ยคนโบราณปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเขามีวิธีการกินให้ปลอดภัยปลอดโรค
อมเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรอย่างไรบ้างครับ
คือทางสวนนงนุชพัทยาเราเนี่ยก็ทำเรื่องสมุนไพรมาโดยตลอดเรื่องสมุนไพรเป็นยา ตอนนี้เนี่ยก็โชคดีท่านพระอาจารย์เนี่ยมาช่วยเรา ในเรื่องการทานอาหารไทยเนี่ยให้เป็นยา ทางเราคิดอยู่เสมอว่าทำยังไงเนี่ยให้คนไทยหรือคนทั้งโลกเนี่ยรู้ว่าอาหารไทยเนี่ย เป็นอาหารที่น่าทานที่สุด และเป็นอาหารที่เป็นยาในตัว พระอาจารย์เนี่ยก็มาช่วยอธิบาย ว่าที่เราทานอยู่ทุกวันเนี่ย ทานอะไรได้ประโยชน์อะไรบ้างและในเวลาเดียวกันเนี่ยพระอาจารย์ก็มาสอนวิธี ว่าจะต้องเติมหรือเพิ่มยังไงเนี่ยเพื่อให้อาหารที่เราทานเนี่ยได้ประสิทธิภาพเนี่ย 100% ในการรักษา เราอยากให้อาหารไทยของเราเนี่ยเป็นที่รู้จัก
นิวส์
และเป็นที่คนอยากทานทั่วโลกครับ
24 วิราชทิพย์ศรีรายงาน